ก็แล้วก็สวัสดีทุกคนวันนี้เราก็อยู่ในเกม Minecraft อีกแล้วกันนะครับทุกคนเขาเลยเราอยู่ในเกม Minecraft แล้ววันนี้เราจะมาเล่น map ที่ map ผีกันอีกแล้วนะแต่มันไม่ใช่ map ผีนะ map นี้เนี่ย มันมาจากเกมเหมือนเกมนะชื่อว่าเป็นเกมอะไรนี่แหละเดี๋ยวอันนี้ผมไม่แน่ใจนะอันนี้ผมไม่เคยเล่นเกมเลยนะเพราะผมไม่เคยเล่นเกมผีเลยนะอันนี้ก็เคยเล่นแหละแต่ Minecraft นะแต่ถ้าเป็นเกมผีอื่นเนี่ยบอกเลยไม่เคยเล่นหรอกนะ มันจะเป็นเกมผีแบบว่าให้เราเนี่ยไล่คือล่าแบบยังไงให้ทายผีอ่ะคือล่าผีอ่ะแล้วผีก็จะมาล่าเราลงนะใช่เอาผีจะมาล่าเราแล้วเราก็ต้องทายผีให้ถูกด้วยว่ามันคือผีอะไรเขานะใช่มันก็เป็นเกมแบบนั้นแหละแล้วก็จะมีเครื่องตรวจจับผีนะอันนี้นะมันก็จะมีเลยหลายอย่าง ดูสิมีไม้กางเขนด้วย แล้วก็มีสติด้วยนะ ใช่มีสติถ้าคนสติหมดนี่ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ถ้าตีหมดอาจจะจบเกมก็ได้นะ <laughs> ไม่แน่นะเนี่ย มันมีตังค์ด้วยอ่ะรู้สึกว่าเขียนอะไรไหม ไม่ได้อ่ะตังค์ผม0 บาทนะ มันต้องเล่นให้จบก่อนนะดูดิตรงนี้มี00เลย อุ้ยแต่อันก็แพงๆนะมีไฟฉายด้วย เอาล่ะนี่นะอันนี้คืออะไรก็ไม่เหมือนกันนะ มันจะเป็นระดับเปล่าไม่รู้เหมือนกัน แล้วกดตรงกลางอ่ะอ๋อนี่คือซื้อของนะ เปลี่ยน เปลี่ยนโอเคมีนาฬิกาด้วย หมุนไป <laughs> นาฬิกาหมุนนะนาฬิกาหมุน มันเข้าไปไหนวะเนี่ย ฮะ นี่แหละวะเนี่ย นี่คืออะไรอ่ะ อะไรอ่ะ มันจะเป็นสมุดอธิบายนะ เอานะเป็นอธิบายเครื่องใช้นะ แต่ว่าผมไม่รู้นะมันทำยังไง ไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะอาจจะบางอันก็มองหน้าทำไมวะนะตีไหม ตีไม่ได้แล้วนะ โอ้โหตีไม่ได้ด้วยเฮ้ย ตีไม่ได้จะวิ่งอยู่ทำไมวะฮะ อันนี้สมุดแปลแล้วนี่คืออะไรเนี่ยเฮ้ยเพิ่งจับ GPS แล้วนะ ซึ่งมันนี่บังนะเนี่ยคนนะมันจะมี GPS อะที่จับผีเอานะมันยังสีเขียวนะผีมาปุ๊บจะมาสีแดงนะ เอาละเราก็กดตรงนี้เลยอันดับมีสถานที่ด้วยวะนะอุ้ยสถานที่อะไรวะเนี่ยไม่เคยรู้มาก่อน ไม่อย่าบัง ไม่เอา อุ้ยมีระดับ10ระดับ3ระดับ8อย่าบังอยากระดับ100ไหมฮะ อุ้ยระดับ40ด้วยโอ้โห แสดงว่าต้องยากแน่นอนนะ อันไหนอ่ะมันมีจังเลยวะเนี่ย อันไหนอ่ะเอ้ย มันมีข้างบนไม่ใช่เหรอ เฮ้ย มันเยอะจังเลยวะเนี่ยแบบมันจะเยอะนะคนนะ อันนี้มี3คนด้วยอะไรวะเนี่ย อู้42 4คน8อ๋อ โอเคเหมือนง่าเสือเป็น8นะเอา8เมื่อกี้8 3คนเลย8โอ้ยเนี่ยคนนะ เอาอันนี้นี่แหละคนนะเขาไปทำไหนวะนะอีกคนนึง เฮ้ยอยากโดนต้อมเหรอเรา นี่กดไปเลย เอาละเราเริ่มแล้วนะมันเริ่มแล้ว อะไรเนี่ย อุ้ยฝนตกด้วยว้าว เกมเริ่มแล้ว มืดจังเลยวะเนี่ยที่ไหนฉันอยู่ที่ไหนโอเคเริ่มแล้วนะเอาล่ะเราก็จะมาเก็บมีของแล้วก็นะคนนะผมจดตรวจแล้วกันนะ แล้วก็มีอะไรบ้างเนี่ยมีไฟฉายเหรออันนี้ไม่เหมือนกันอ่ะ นี่เหรอเอาล่ะเดี๋ยวเขาเอากล้องไปแล้วเขาเป็นตากล้องนะเฮ้ยนี่ที่พูดเลยนะเฮ้ย พูดอะไรวะเนี่ย ผมอ่านไม่ออก เฮ้ยนี่คือบ้านแล้วนะ บ้านเหมือนจะเป็นบ้านกี่ชั้นอ่ะขอดูหน่อย บ้านกี่ชั้นอ่ะ มันเป็นบ้านหลังชั้นเดียวนะมันจะมีห้องอะไรบ้างอ่ะ มีกี่ห้องอ่ะ 1 2 3 4 5อาวุธคืออันนี้หัวเขาแล้วนะคือแต่ละผมใช้ไม่เป็นทั้งนั้นเลยนะไม่รู้วันไหนผมใช้เป็นมั่งมา1 2 3 4 5 6 7 8 9 9ห้องนะโอ้โหโคตรเยอะอันนี้มันจะเป็นกล้องไง มีเฮ้ยเหมือนในเกมนะมันจะมีนี่ด้วยนะโต๊ะเขานะ เนี่ยเขามีกล้องหนึ่งวะตั้งกล้องได้ไหมอะ ตั้งดิ ตั้งไม่ได้วะนะ เอาล่ะเราอย่ารีชอช้ากันเลยนะเอาล่ะเราไปกันดีกว่า น่ากลัวจัง โอ้เขาเปิดเลยครับเขาลุยกันเลย ชิบเปล่า เฮ้ยมีเสียงนาฬิกาด้วยนะ ทุกคนแต่โอ้คนอาจจะไม่ได้ยินเสียงหรือเปล่าไม่รู้ใจเหมือนกันนะ เฮ้ย เปิดไฟนะเปิดไฟ เฮ้ย มันจะมี รู้เนี่ยผมแบบปรับระดับหน่อยนะ เดี๋ยวผีมันนู่นนะ ตัวอย่างอุ้ย เฮ้ย สีเหลืองแล้วทุกคน ห้องอะไรวะเนี่ย ห้องรถเหรอ เฮ้ยห้องรถเหมือนจะมีอุ้ย ตรงนี้นะ เฮ้ยมันสีเหลืองเหลืองอะตรงโซนเนี่ย เฮ้ยมาเร็วดิ เดี๋ยวผมใจกล้าคนเดียวสิ เอาละเปิดประตูนะ ไม่มีแฮะ โอ้มีไอ้นี่สองอันเลยเดี๋ยวให้เข้าหนึ่งอันแล้วกันนะ นี่ผมให้เข้าลงนะ เฮ้ยอะไรวะ โอ้ยเฮ้ย ไฟดับ เฮ้ย รอแล้วครับวิ่งไฟดับไฟดับอ่ะคนเฮ้ยไฟมันดับอ่ะเฮ้ยอยู่ยี่ผมว่าไฟมันดับ เดี๋ยวขอดูค่าสติของผมก่อนนะคนนะ โอเค100เต็มนะเราอยู่ในแสงไฟนะอันมึงก็จะ ยังไงคือมันก็จะนี่นะแต่นี่มันมืดแล้วคนนะมันมืดแล้วอะ ลองของก่อนนะอันนี้ทำอะไรวะนะ ชิบ แล้ววันนี้ต้องสองอันเลย อันนี้ทำอะไรบ้างอะ โอ้ไม่คืออะไรอะ เนี่ย เฮ้ยปีกก่อวะนะ อ๋อช่างมันเอาหน้ามันอาจจะทำอะไรก็ได้สักอย่างอ่ะ เอ้ยผมถามไปก่อนเลย เอาล่ะผมเข้าบุกก่อนเลยบุกก่อนเลย ข้าพเจ้าฉันก็บุกก่อนเลยไปเลย มาปุ๊บก็สีนี่เลยนะ เมื่อไฟมันไม่ติดแล้วคน อะไร ไฟมันไม่เปิดแล้วคนนะเฮ้ยอย่างนี้ไม่ได้เอานะไป โอ้ยเป็นคนนำเป็นตากล้องเป็นนำ มาเร็ว เฮ้ยเดี๋ยวก็สติตายกันหมดนี่จะ อะไรผมจะเริ่มก่อนเลย Where are you เฮ้ยมีเสียงโทรศัพท์ เฮ้ยได้ยินเสียงโทรศัพท์ไหมคน เฮ้ยผมได้ยินเสียงโทรศัพท์นะไม่มีกล้องด้วยเขากล้องไหมผม ตั้งกล้องได้ไหม เนี่ยเอาล่ะผมตั้งกล้องแล้วคนนะ ไปดูกล้อง ดูได้เปล่าอ่ะกล้อง ดูไม่ได้นะ เฮ้ยเนี่ยดูได้นะ เนี่ยดูได้เฮ้ยดูได้ โอเคนะมันดูได้ฮะ เป็นสติเราก็ยังเต็มร้อยเหมือนเดิมนะ เขาไม่ยอมบุกเลยอ่ะโอ้เขาไม่ยอมบุกเลยอ่ะ มาเราไปอายุไปเลยไหม มา come on โอ้ยฟ้าผ่าด้วยบรรยากาศดีดี เฮ้ย อี อยู่นะ ไม่มีอะไรเลยฮะ มันยังอีเลยวะนะ อี Where are you คุณอยู่ไหนครับ เหมือนห้องไอห้องครัวเนี่ยคือผีอะนู่นเลย ไม่ผมได้ยินเสียงโทรศัพท์ด้วยอะคนเสียงโทรศัพท์มันมาจากไหนวะนี่ ตรงเนี้ย คือผีอยู่ตรงเนี้ยคนนะจำได้มั้ง โอ้ยโคตรมืดเลย ไฟกระพริบได้เฮ้ย เฮ้ยไฟกระพริบ เดี๋ยวนะเมื่อกี้ไฟกระพริบได้ไงวะเนี่ย เฮ้ยอย่าวิ่งดิเฮ้ย อะไรของเขาวะน่ะอยู่ก็วิ่งเขาเจออะไรเหรอ ไม่มีอะไรหรอกนะ มันก็มีอะไรนี่นะ เดี๋ยวดูกล้องก่อนนะ อ๋อเหรอมันก็ไม่มีอะไรหรอกนะ คือก็ปกติดี ไม่มีอะไร